เอาละครับวันนี้เรา ก็จะมาเล่น PSP กันเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้เราจะมาเล่นดราก้อนบอลกันครับ <coughs> เราจะลองเล่นดราก้อนบอลกันนะครับ <coughs> รอสักครู่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ อยู่ล่างสุดเลยครับ อันนี้ พี่ผมโหลดให้นะ แป๊บนึงหิวน้ำนะครับขอกินน้ำแป๊บนึง เอาเสียงก่อนนะ ตรงนี้ เดี๋ยวมันอันนั้นรอแป๊บ โอ้ยดังดังโอ้ยโอ้ย โอเคนะก็ เริ่มกันเลย อันนี้โหลดมาจากคอมนะฮะ ก็ดูเนื้อเรื่องกันหน่อยสักนิดนึงแต่ผมไม่ขี้เกียจดูนะฮะ เดี๋ยวนะก็ โอเคอันนี้ กรอกรหัสโอเคเรียบร้อย นี่ก็หมดฝึกนะฮะก็กดไป ตีเล่นๆไป ครับ โอ๊ยไม่ใช่สิ เฮ้ยยังไม่มีอ่ะ เสียใจ จริง What the โอเค เอา อันนี้มาเป็นตัวทดลองในการเล่นแล้วกัน สุ่มเอาแล้วกัน ผมจะเอาเหรียญมหาโหดมานะฮะ <laughs> ผมจะเอาทุกอย่างเต็มหมดนะฮะก็ <laughs> ปะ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  ประมาณนี้เลยฮะ จะประมาณนี้แหละนะ ผมจะเอาเซิร์ฟ2ละกัน จะเอาเป็นเซิร์ฟ2แล้วกันนะ ก็จะเป็นของตัวคอมโบ ไม่เอาดีกว่า เอาเซิร์ฟ1ดีกว่า เอาเซิร์ฟ2นี่แหละน่าจะดี ใช่นะครับเดี๋ยวผมตั้งค่า combo แป๊บหนึ่ง นี่ตั้ง combo อันหนึ่งก็จะเป็น สี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้า วงกลมถูกแล้วนะฮะวงกลมแล้วก็เอาเป็นของขั้นสูงนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ฮะนี่ครับนี่อันตีฮะต้ม อร่อย อันนี้ก็เป็นท่าแรกนี่ไม่ได้สอนนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น ตอบ เดี๋ยวผมปรับให้มันมาเล่นกับผมแป๊บนึง วัด อะไรเนี่ย นี่แหละ โอ้ไม่ อ๋อ จัดไปก่อน จัดไปก่อน หนึ่งหมัดจัดไปหนึ่งหมัดปื๊ดอันไปหนึ่งที ปังอ้าวไม่โดนหรอไม่โดนหรอ ชาร์จ โอ้ อุ้ยมันหลบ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  อ้าวได้ เอื้อ เอื้อ นี่ นี่ โอ้ชอชิบะชิบะชิบะ เกาะล้วนเอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ แป๊บนึงขอหนีแป๊บขอหนีกัน กระโดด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  เอาอะเอื้อเอื้ออ๋อเอื้อ อ๋อ เอื้อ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  เอื้อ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  KO 这是什么这什么这咚แลกกัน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 ครับ ตบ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 ตึง ตบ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 ตึง ตบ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 ตึงจิมาจิมาเสียมาเสียตึง สูงกว่านี้ไหม มีสูงกว่านี้ไหม อ๋อ เอื้อ อ้อ เสียว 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 ต้อมไม่โดน เตะหัวลงพื้นไป หิวน้ำ ไป โย ไป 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 ดูสิ โอ้ย เอื้อ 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 ว่า แกต้องตายด้วยฝีมือฉัน ชาร์จพลัง ชาร์จพลัง ชาร์จไปก่อน แล้วฉันจะปิดฉากมัน โอ้ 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 แกนี่คอมโบเก่งจริงๆ โอ้ แก เอื้อ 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 เติม เรียนรู้ทดลองเลย เอื้อ แทรก เอาละ เอาละ เฮ้ย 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 ไอ้ขี้โกง เอาได้นะ เยอะ เยอะ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว เยอะ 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 ตบ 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 จิ้ว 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 อ๋อ จิ้ว อ้อ เออ มันจะแตกแล้ว จะแตกแล้วอะ ตอนนี้เสียงผมจะหยุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปแล้ว นี่แน่ นี่แน่ โกคู เออ มันช็อต มันช็อต มันช็อตเพื่อน โอ้ เอื้อ โอ้ เอื้อ อะไรวะเนี่ย เอื้อ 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 ตบ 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 เอื้อ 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 เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอ ขอนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ที่มารับชมนะฮะ ก็ขอบคุณที่มารับชมนะฮะ ขอบคุณที่มารับชมผมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊กรู